เออถ้าเผื่อพี่จะขออีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ได้สิจ๊ะแต่ต้องหลับตาเหมือนเดิมนะ
หลับเลยหลับตาสนิทเลยจ้ะ ปากนิ่มจังเลยอ่ะ
เซฟมันอยู่ไหนวะ เซอร์ไพรส์ เอ้าแล้วรหัสอะไรวะเนี่ย ไอ้โง่เอ้ยรหัสก็ไม่ล็อก
เออน้องนุชจ๋าไหนๆเราก็เป็นแฟนกันแล้วอะว่าเราไปเที่ยวกันไหม
แต่ว่าวันนี้ฉันไม่ว่างนะจ๊ะเอาไว้วันหลังนะจ๊ะ
อืม
ไม่ว่างจริงๆอุ้ยเอาไว้ครั้งหน้านะพี่พอดีว่า ฉันแค่มาบอกข่าวดีนะจ๊ะ
โอ้เสียดายอ่ะ
เดี๋ยวฉันต้องรีบไปแล้วว่าฉันขอจูบลาพี่อีกทีได้ไหมอ่ะ
<laughs> ได้สิจ๊ะ ปากนิ่มจังเลยอ่ะ
โอเคพี่มดเดี๋ยววันนี้ฉันต้องไปแล้วนะวันหลังเดี๋ยวเราค่อยนัดไปเที่ยวกันเนาะ
ก็ได้
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
เฮ้ย เฮ้ย เงินกับสร้อยทองฉันหายไปไหนหมดวะเนี่ย หรือว่า
เป็นไงได้ของมาไหม
ไม่มีพลาด
พี่ขอบใจน้องบีมากนะที่เอาคัพเค้กมาช่วยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เออจะว่าไปแผนแกนี่สุดยอดไปเลยว่ะ
ทั้งสองคนไปแอบอยู่ตรงนั้นก่อนนะแล้วก็ทำตามแผนที่เราคุยกันไว้โอเคนะ
ใครวะ เอาน้องสาวคนสวย
พี่มดขา
โอ้ ย มาหาพี่ถึงบ้านแบบนี้แสดงว่าตกลงยอมเป็นแฟนพี่แล้วใช่ไหม
ฉันคิดดูดีๆแล้วมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ เพราะว่าฉันก็ชอบพี่เหมือนกัน
ว้ายจริงเหรอ <laughs> งั้นถ้าเราเป็นแฟนกันแล้วเนี่ย พี่ขอจุ๊บสักทีได้ไหมอะ
ได้สิจ๊ะพี่ แต่ว่าพี่ต้องหลับตานะ เพราะว่าฉันเป็นคนขี้อายอ่ะ
ได้สิจ้าน้องขออะไรพี่จัดให้หมดเลย อ๋อนั่น
ฉันว่าพวกเราไปกันเถอะ เดี๋ยวหมอนั่นมันรู้ตัวก่อน
ช่วยด้วยครับผมถูกปล้นครับใครก็ได้ครับช่วยด้วยผมถูกปล้น
วิ่งดิ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ตามมาไปยังวะ พวกแกสองคนไหวปะเนี่ย
ไหวไหว เฮ้ย ทำไมมันตามมาเร็วแบบนี้อะ
ไม่รู้เหมือนกัน วิ่งต่อดิโล
ช่วยด้วยครับมันปล้นผมครับช่วยด้วยครับ มันปล้นผมครับช่วยด้วยครับ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยหยุด
ปล่อยผมนะคุณตำรวจมาจับผมทำไมเนี่ย
ก็ผู้ชายคนนั้นน่ะเขาบอกว่าคุณขโมยของผมก็ต้องจับคุณสิครับ
แต่พวกเราไม่ใช่ขโมยนะคะ
จับมาเลยครับคุณตำรวจผู้เป็นขโมยของผมครับเพราะก่อนหน้าที่ของผมจะหายอ่ะ ผมอยู่กับผู้หญิงคนนี้นี่ถามจริงๆเหอะเธอทำอย่างนี้กับพี่ได้ยังไงอ่ะรู้ไหมว่าหัวใจพี่มันบอบบาง
พอเลยอย่าแสดงฉันไม่อิน
นี่แล้วเรื่องที่เธอขโมยของอ่ะจะว่าไงถ้าไม่มีคำตอบอ่ะพี่ตำรวจจับเธอแน่
ฉันว่าคนที่ต้องโดนจับอ่ะคือแกต่างหาก
อะไรแกจะให้ตำรวจจับเธอเรื่องอะไรในเมื่อพวกแกเป็นคนขโมยของของฉัน
พวกฉันขโมยงั้นเหรอแกต่างหากที่เป็นขโมยไอ้นักต้มตุ๋นหลอกเอาทองของแม่ฉันไปแล้วก็เอาเงินของพ่อไอ้ไปพวกฉันแค่ไปทวงของของพวกฉันคืนมันผิดตรงไหน คุณมาหาใครคะ
พอดีผมมาหาป้าดาครับไม่ทราบว่าป้าดาอยู่ไหมครับ
คุณรู้จักแม่ฉันด้วยเหรอคะ
รู้จักสิครับ
งั้นเชิญไปรอด้านในก่อนนะคะเดี๋ยวฉันตามแม่มาให้ แม่จ๋ามีคนมาหาจ้า
เออเดี๋ยวแม่ลงไป
เดี๋ยวคุณนั่งรอตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้
เดี๋ยวสิ
นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
<laughs> จะว่าไปเธอนี่ก็น่ารักดีนะสนใจเป็นแฟนพี่ไหมรับรองนะว่าพี่ทำให้เธออยู่สุขสบายเธออยากได้อะไรอ่ะ พี่หาได้ทุกอย่างเลยนะ แม้ว่าจะเป็นมือถือ รถป้ายแดง ขอแค่
ขอแค่อะไร
ก็ขอแค่ยอมทำในสิ่งที่คนเป็นแฟนก็ทำ
ไอ้ลามกฉันไม่ใช่ผู้หญิงใจง่ายแบบนั้นหรอกถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะฉันขอตัว
เดี๋ยวสิ <laughs> พี่แค่หมายถึงว่าเราก็แค่จุบกันนะ <laughs> แต่ถ้าจะให้มากกว่านั้นน่ะพี่ก็ยอมนะ
เน่คุณมันจะดูถูกฉันมากเกินไปแล้วนะฉันขอบอกไว้เลยนะต่อให้คุณจะมีเงินมากแค่ไหนฉันก็ไม่สนใจคุณหรอก
<laughs> แต่พี่รับรองเลยนะว่าพี่เนี่ยจะทำให้น้องเปลี่ยนใจให้ได้ <laughs>
ขอโทษนะคะคุณมดที่ให้รอนานเลย
อ๋อไม่นานหรอกครับผมว่างั้นเรามาคุยเรื่องธุรกิจเราเลยดีไหมครับ
เออนุชเนี่ยคุณมดเป็นหลานของเพื่อนแม่สมัยเรียนนะจ๊ะเขามาชวนแม่ลงทุนทำธุรกิจออนไลน์
ใช่เหรอแม่ รู้ว่ามันแปลกๆนะ
โอ้ยมันไม่แปลกหรอกใครๆเขาก็ทำกันจะไปไหนก็ไปไปแม่จะคุยธุระ และอย่าลืมเอาน้ำมาให้แขกนะนุช
รู้แล้วจ้ะแม่
เป็นไงครับป้าฟังแล้วสนใจไหมครับ ผมรับรองเลยนะครับว่าจะทำเงินของป้าเนี่ยให้เพิ่มขึ้นเป็น2 เท่า3 เท่าเลยครับ
ไอ้สนใจน่ะก็สนใจอยู่หรอกแต่ว่าตอนเนี้ยป้าไม่มีเงินสดนะสิลูกเอาไว้ให้ป้ามีเงินก่อนนะ
มันน่าเสียดายนะครับป้าถ้างั้นคุณป้าพอจะมีของมีค่าอะไรบ้างไหมครับ
เออมีจ้ะ สร้อยเนี่ย จะแทนกันได้ไหม
ได้ครับป้า ผมรับรองเลยนะครับว่าผมจะทำทองเส้นนี้ของคุณป้าเนี่ย ให้เป็นเงินมากมายมหาศาล <laughs> ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับป้า
เอ้านุชแกเป็นอะไรของแกเนี่ยทำไมหน้ามุ่ยเป็นตูดลิงเลยเนี่ย
เปล่าไม่มีอะไร ว่าแต่แกมีอะไรหรือเปล่า
ฉันก็เซ็งๆนิดหน่อยอ่ะ
นี่แกเกงเหรออย่าบอกนะว่าแกอยากตดอ่ะถ้าแกอยากตดเนี่ยไปตดที่อื่นเลยนะฉันเหม็นน่ะ
เออฉันกำลังปวดตัวอยู่พอดีเลยเฮ้ยจะบ้าเหรอฮะฉันบอกว่าฉันเซ็งไม่ใช่เกรงเดี๋ยว
ไม่แกล้งแล้วว่าแต่แก มีเรื่องอะไรหรือเปล่าวะ
ก็เมื่อ2 อาทิตย์ก่อนนะดิมีผู้ชายคนหนึ่งมาหลอกพ่อฉันว่าเป็นหลานของป้าแล้วมาชวนพ่อฉันลงทุนเงินออมอะไรก็ไม่รู้บอกว่าพอครบอาทิตย์หนึ่งก็จะได้เงินไป2 เท่าแต่เนี่ยผ่านมาอาทิตย์กว่าละยังไม่เห็นหน้ามันเลยมันหายไปพร้อมกับเงินเลยอะ
เฮ้ยจริงเหรอวะเมื่อวานก็มีคนมาหาแม่ฉันหลอกว่าเป็นลูกของเพื่อนแม่ฉันอะเฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นคนคนเดียวกันอะแกมีรูปหรือเปล่าไอ้
เออมี
ไหน เฮ้ยนี่มันไอ้ผู้ชายนี่มันมาหลอกแม่ฉันนี่
จริงเหรอวะแกเนี่ยฉันกำลังตามสืบไอ้หมอนี่อยู่และตอนเนี้ยฉันรู้แล้วด้วยว่าบ้านไอ้หมอนี่อยู่ที่ไหน
งั้นแกพาฉันไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
แกจะดึงฉันทำไมเนี่ยฉันจะไปเอาสร้อยที่มันหลอกแม่ฉันคืนมา
เดี๋ยวก่อนสิแกใจเย็นๆก่อนสิขืนเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวมันได้หนีไปอีกแล้วคราวเนี้ยก็จะตามตัวมันยากเราต้องเข้าไปแบบมีแผน you know แผน
แผน อะไรของแกวะ
วันนี้ เฮ้ยไม่ใช่หูอ่ะเอาหูมา นี่ แล้วฉันก็ได้ข่าวมาว่าแกไปหลอกคนอื่นว่าเป็นลูกเป็นหลานคนนั้นคนนี้แล้วก็ไปหลอกเงินคนแก่คนอื่นๆอ่ะมาลงทุนคนแก่พวกนั้นจนเขาต้องเอาเงินเก็บที่เขาเก็บมาทางชีวิตมาลงทุนเพื่อหวังมันจะงอกเงยแล้วพอคนแก่พวกนั้นเขารู้ว่าโดนหลอกบางคนถือฆ่าตัวตายเลยนะนี่แกเคยสำนึกบ้างไหมเนี่ย
แกพูดเรื่องอะไรแกวะฉันไม่ได้ทำอะไรนะเว้ยพวกแกกล่าวหาฉันเดี๋ยวฉันจะให้ตำรวจจับแกข้อหาแจ้งความเท็จอีกคดีหนึ่งเลยคอยดู
งั้นเหรองั้นแกกล้าไปโรงพักเพื่อพิสูจน์ความจริงไหมล่ะ คุณตำรวจคะพวกเรา3 คนยินดีไปให้ปากคำที่โรงพักค่ะ
เอาเป็นว่าผมขอเชิญคุณไปโรงพักด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ผิดจริงเนี่ย คุณจะได้รับความยุติธรรมอย่างแน่นอนครับ
เดี๋ยวครับคุณตำรวจ ผมมีอะไรสงสัยอย่างหนึ่งครับ
อะไรมิทราบ
นี่ แล้วตอนที่เรา จุ๊บกันน่ะที่เธอบอกเธอชอบพี่อ่ะ <laughs> หมายความว่าไงอ่ะ
อ๋อที่ฉันบอกชอบแกเหรอฉันโกหก ส่วนที่เรา จุ๊บกัน
นี่ หมา อย่าบอกนะว่าที่เราจูบ เนี่ยคือ
คัพเค้กค่ะ หมาหนูเอง
เป็นไงล่ะ คัพเค้กหมาของน้องฉันเอง น่ารักไหมปากนุ่มหรือเปล่า
โอ้ย คัพเค้กด้วย ชื่อพอกับกูอีกโอ้ย เอ้ย คุณตำรวจครับ จูบหมา โอ้โห
ถ้างั้นผมขอเชิญคุณไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ พวกคุณด้วยนะครับ
ไปกันเถอะพวกเราไปให้ปากคำที่โรงพักกันดีกว่า
เย้ ดีใจจังเลย พวกเราได้ช่วยชาวบ้านแล้ว
ไปกัน
คัพเค้ก
เก่งมาก